สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็มีแมตช์ replay นะครับ มาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เราก็ห่างหายกันไปค่อนข้างนานครับสำหรับเอ่อแมตช์ replay เนาะ สำหรับคู่นี้นะครับ ทางฝั่งขวาก็จะเป็นเอ่อคาบูสนะครับ จากเพจวันนี้ครูเล่นอะไรอ่ะนั่นเองนะครับสำหรับฝั่งซ้ายก็จะเป็นพี่จ่าครับจากเพจ Bot-addict นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็เอ่อเหมือนเดิมครับมากับแก๊งรถถังนะครับ ซึ่งวันนี้บอกได้เลยนะครับ เจอกับ deck ใหม่ประจำเอ่อ บี ที ศูนย์ เจ็ด นะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นทาง อูบาสเริ่มนะครับ จั่วผ่านหรือเปล่าอ่ะไม่ใช่นะครับ เป็นทางพี่จ่าเริ่มก่อนครับ จั่วสอง อ่ะยังไงดีครับ คิดเล็กน้อยนะฮะ มีดีดนิ้วก็แกลก สักนิดหนึ่งแล้วก็ ผ่านครับ ไม่ทำอะไรครับ ยังจดจ้องกันอยู่ครับ ตอนนี้ทางฝั่งครูบาสจั่วหนึ่งครับ ลงเป็นห้าครับ โอ้ เป็น เอ่อ ครุฑเรียกเพื่อนนะครับ ตัวนี้ แน่นอนครับ อ่ะ มีเพื่อนมาเป็นเจ้าซับใช่ไหมครับ อืม ปูบอร์ดไว้ก่อนอุ่นใจนะครับ ตีเข้าเลือดไปหนึ่งอ่ะ มอนตี้ครับ โอ้โห โดนอูดครับ ได้จั่วแค่หนึ่งเท่านั้นเองครับพี่จ่า ตอนนี้เอ่อ รถถังลงถนนครับ ใบที่หนึ่งครับ หาคน <laughs> เล่นได้น้อยจริงๆครับสำหรับเอ่อเด็กรถถัง จริงๆมันก็น้อยมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ว่าก็ยัง ยังสู้ครับ สำหรับเอ่อฝั่งขวาเด็ก ครุฑก็ค่อนข้างมาแรงครับ เนื่องจากเป็น เด็กที่สแปมบอร์ดค่อนข้างดีครับ แล้วก็มีการ เก็บวนของได้ อย่างน่าสนใจครับ อืม รถถังลงถนนก็คือเอ่อหยิบ รถถังครับลงฝ่ายเราไม่เกินคอร์สห้าครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เอาตัวอะไรก็ได้ครับ มาลงสนามครับ คอร์สไม่เกินห้า จ่ามะนาวนะครับ เป็นรถถังสองคันครับ ติดขวานเงิน ไงดีฮะครูบาส หวดเลยครับ จ่ามะนาว เอาครับครูบาส ไงดีฮะ ลงถนนครับอีกหนึ่งใบฮะ โอ้โห บุกเต็มกำลังครับตอนนี้ บี เอ่อหกหกนะครับสามใบเป็นเสกด้วยนะครับไวฟูของเรา ราคาไม่ร่วงเท่าไหร่นะครับ อาจจะ เป็นพลังของไวฟูนะครับ โอ้โห แปะขวานเงินสอง อันอือหือเจ้า กล้า นะครับ นะเหลือรถถังอีกหนึ่งคัน ที่ติดขวานเงินนะครับอีกคันหนึ่งที่เอ่อโจมตีไม่ได้นะครับ เอาละฮะครูบาสเลือกลงเป็นเจ๊คครับเจ๊คตี รถถังที่พลังห้านะครับ อืมฮอตโซนครับ ทำลายลงถนนครับโอ้ ก็ก็รัวเกิน เอาแหละ น่าจะใช้ไปสามใบหรือเปล่าครับรถถังลงถนนตอนตอนนี้ บี หกหก น่าจะหมดเด็กแล้วนะครับในการลงถนน อืม ไปเลยครับเจ๊ก โอ้โห แหม เอาจ่ามะนาวมารับนะครับ อืม เจ๊กยังอยู่ครับตอนนี้ โอ้ สถานการณ์ไม่สู้ดีครับตอนนี้ ทางครูบาสเริ่มตั้งบอร์ดได้แล้วครับ ทางฝั่งรถถังก็ยังขาดลูกเล่นในการ สแปมบอร์ดอยู่นิดนึงครับ ใหญ่แล้วฮะแต่ยัง ยังช้าอยู่ อืม พลังหกครับขี่เอ่อจ่าแดงเดือดครับอ่าได้ตีแค่ กุย ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับ งานขาใหญ่ตลิ่งชันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลง ทะเบียนนะครับก็ ไป รีบลงกันได้ครับก่อนที่จะปิดลงทะเบียนเนาะ แล้วก็เห็นว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรอะดอกิฟเนี่ยคุ้มค่าครับได้ เพย์แมทยางด้วยนะ ได้เพย์แมทก็คุ้มแล้วครับสำหรับใครที่ไปลงนะครับ ตอนนี้ในสนามรถถัง ขี่เอ่อคนขี่สองใบแล้วนะครับ ครูบาสใช้สเต็ป เรียกเอ่อเจ้าครุฑ เก็บปั๊มสาม ติดขนมณี โอ้ ค่ายแตกไหมครับเนี่ย อืม เป็นเพื่อชาตินะครับ ซ่อมครับ ก็ถือว่าสูสีครับสำหรับเกมนี้นะ เอาละครับ ตอนนี้สถานการณ์พลิกกลับมาเป็นทางพี่จ่าบอร์ดนำเล็กน้อยครับ กับเอ่อเมการอดอ โดยทางเอ่อ อูบาสนะครับ ตามอยู่จังหวะหนึ่งนะฮะ ใน เอ่อบอร์ดค่อนข้างว่างนะครับ แล้วก็มืออย่างน้อยอยู่ครับ ลงเป็นซันนี่ แปะ ความกล้าหาญครับ พลังหกเท่ากัน ตีเฉยเลย โอ้โห แบบนี้ไม่ดีเลยครับ ไงดี ลงถนนครับ ไม่ให้เว้ย อืม ไม่เผานะครับ ไม่เผานะฮะ เสียจังหวะเลยนะครับ ตอนนี้ทางครูบาสได้ เอ่อ ความเจริญจั่วสองขึ้นไปครับ อืม คอน หยิบสองใบ อืม โอ้โห ได้ทำลายครับ แต่ว่าจุติยังติดอยู่นะฮะ ก็จะ ได้ครุฑหนึ่งใบครับ อืม อ้ว เอาละครับ ตอนนี้ กลับมาที่ทางครูบาสนิดหน่อยครับ ซ่อมครับ ได้ซ่อมฮะ เอาอะไรดีครับ จ่ามะนาวไม่ออกเลยครับตานี้ ออกแต่เรนเจอร์อื่นๆนะครับ โอ้โห เอามาติเนสมาแปะยังกดล้านใส่อีกครับ เชื่อเลยครับ <laughs> สุดตีนจริงๆฮะ รีแอคให้เหลือรับประทานจริงครับครูบาส เรียกได้ว่าทำดีแล้วฮะแต่ยังดีไม่พอครับพี่จ่า บนมือมี มีเพื่อชาติแวบๆด้วยครับ โอ้โห อืม ผลมณี ตีหนึ่ง ลงเป็น เอ ศูนย์ศูนย์สาม โอ้โห อุบัติไปครับ ไม่มี คอร์สใช้ฮะในการ จ่ายเพื่อชาตินะครับ ยังไงดีครับตอนนี้ อืม เก็บขนมณีครับ เลือดสอง จ่าย คอร์สลงแหม แล้วก็ทิ้งขนมณีลงเป็น ซันนี่อ่ะ จบไหมไม่จบครับ <laughs> สุดยื้อครับสุดยื้อ ยังไงดีครับพี่จ่าลงได้ไหม เลือกครับ อืม ทิ้งคอร์สสามครับลงเป็น อ่ะ สตีฟครับตีครับพลังห้า อืม อือหือ มอนตี้ครับโอ้โห โคตรแรกเลยครับมือ สุดยอดมาก ฟูบาสมือศูนย์ครับ ต้องตีแหละเพราะว่าบังคับตีนะครับสำหรับสตีฟ ไอ้ ความเจริญครับ อือหือ พรอีสวนครับ หาอะไรครับชายหนึ่งใบ อืม จะเดินนายครับ ทิ้งคอร์ส ห้าลง โอ้ เรียก <coughs> สองตัวแล้ว ไงต่อ เก็บผลมานี่ เป็นพลังหกอ่ะตอนนี้เคลียร์ได้หนึ่งตัวครับเข้าเลือกหนึ่ง ลงอีกตัว เรียกอีกตัว ตัวนี้จริงๆนี่ทรงมันมันคล้ายกับโยมเลยนะแต่ว่าทรงพลังกว่าเยอะเลยนะครับ โอ้โหลงมาสี่ตัวอย่างนี้ต้องยอมครับ ปาการ์ดเลยครับ <laughs> โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็แลกกันสนุกครับสำหรับทาง Bot-addict กับทางครูบาสนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม กันด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ